สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ก็จะพามาดูมะเขือเทศโซลาริโนที่ปลูกไว้นะคะ ปีนี้คือเสียหายจากความร้อนเยอะมากเลยนะคะ อุตส่าห์หนีว่าต้นกุมภามันจะเริ่มร้อนผลผลิตมันจะเริ่มเสียหายเนาะก็เลยแบบปลูกเร็วขึ้น ปรากฏว่าเจอทั้งแดดร้อนปี๊ดเจอทั้งฝนตกกระหน่ำนะคะ เราไม่สามารถที่จะเก็บ มะเขือเทศที่แบบ สุกจัดๆอ่ะ สีจัดๆให้เพื่อนๆได้เลยนะคะเนี่ย คือตอนเนี้ยคือพอมันพ้นเขาเรียกว่าพ้นส้มมานะคะแล้วเริ่มแดงอ่ะ แดงสัก เลเวลนิดนึง คือจะอธิบายยังไงดี คือสีประมาณเนี้ยต้องรีบเก็บแล้วนะเพื่อนๆไม่งั้นมะเขือเทศอ่ะคือสุกลวกหมดเลยขนาดสีอย่างเงี้ยบางทีอ่ะก็ยังแบบลวกข้างในหมดเลยนะคะบางทีก็จะเป็นแบบสีนี้ด้วยซ้ำหรือสีอย่างเงี้ยคือก็ลวกหมดแล้วนะคะดูจากผิวหนังของมะเขือเทศที่เหี่ยวย่นนะคะนี่อ่ะช่อนี้ คือตอนเนี้ยเราอะรื้อทิ้งเยอะมากเลยนี่เห็นไหม แล้วมันก็ไม่สมบูรณ์เลยนะคะนี่ ปกติอะช่อแรกเราอะจะลูกใหญ่มากน้ำหนักอะประมาณ เกิน12กรัมด้วยซ้ำนะคะแต่ปีนี้คือมันไม่ได้ผลผลิตแล้วมันเสียหายหมดเลยลูกเล็กๆก็ร่วงหมดเลยนะคะมันลวกแดดนะคะอันนี้ก็คือทิ้งเลยคือไม่เสียดายแล้วเพราะว่า ดูแล้วมันก็ไม่ได้ผลเนี่ยเด็ดทิ้งอย่างเงี้ยไป เยอะมากนอกจากโซลาริโนแล้วถามว่าทางฝั่ง คิงฟิชเชอร์เป็นไหมคิงฟิชเชอร์เป็นนะคะจะเป็นเหมือนกันก็คือผลผลิตก็คือลูกเล็กเหมือนกันนี่เห็นไหมแล้วฝั่งที่โดนแดดช่วงบ่ายอะค่ะฝั่งนู้นนะคะอีกฝั่งนึงอันนี้มันจะโดนแดดช่วงเช้าจนถึงเที่ยงนะแล้วฝั่งอีกฝั่งนึงฝั่งข้างหลังอะค่ะที่มันโดนแดดช่วงบ่ายตอนเนี้ยมันก็มีอาการเดียวกับโซลาริโนเลยนะคะคือมันลวกนะคะ มันผลผลิตมันลวกนะคะแล้วก็ ถึงเป็นลูกไซส์เนี่ยอยู่ฝั่งเนี้ย ผิวก็ไม่เต่งสักเท่าไหร่นะคะก็มีอาการที่ผิวเหี่ยวเนี่ยจับรู้เลยผิวเหี่ยวแล้ว คือ มันไม่สามารถจะทนแสงแดดได้เลยนะคะแทบจะเรียกว่า มัน โลกเรามันร้อนขึ้นแล้ว โอโซนชั้นบรรยากาศมันถูกทำลายเยอะเนาะถ้าพูดกันตามหลักแล้วอะ พอโอโซนมันถูกทำลายเยอะ UV ที่ลงมามันไม่ถูกกรองเลยค่ะมันลงมาแบบเต็มๆจังๆปี๊ดๆเลยนะคะ แนวโน้มในการปลูกมะเขือเทศแบบ ของปีหน้านี่เราต้องมาดูกันใหม่ว่าจะปลูกสายพันธุ์ไหนบ้างแล้วก็ สายพันธุ์ไหนที่พอไปได้กับอากาศที่มันเหวี่ยงมันแปรปรวนแบบนี้นะคะ ตอนนี้ที่ดูไว้เนี่ยถามว่าตัว Kingfisher ปลูกได้ไหม ปลูกพอได้ เพราะว่าไม่ได้เสียหายเยอะขนาดโซลาริโนปีหน้าอาจจะไม่ได้ขายเมล็ดพันธุ์แล้วนะคะ เพราะว่าขนาดคนที่มีประสบการณ์ในการปลูกหรือการทำเนี่ยยังทำไม่ค่อยได้ผล แล้วก็ถอดใจท้อใจกันไปหมด บางคนปลูกมา2ปี3ปี4ปีแล้วก็เริ่มท้อเบียร์นี่เข้าปีที่5แล้วนะคะ ประสบการณ์ถือว่าพอสมควรเบียร์ก็คิดว่าอาจจะต้องโบกมือลากับโซลาริโนเหมือนกันนะคะ ถ้าเกิดอากาศยังเป็นอย่างนี้ดูยอดที่ตอนนั้นเขาขึ้นมาเนี่ย ไหม้นะคะ ตอนนี้ยอดไหม้แล้วเราก็ไม่ได้เก็บใบไหม้ออกมันจะเป็นชราแล้วเก็บไม่ทัน แล้วก็เพื่อยอดดอกอะค่ะที่ขึ้นมาเนี่ยพอดีตรงนี้ไม่มีไหม้เนาะไอ้ตรงที่เดินผ่านมาบางจุดอะคือยอดอะ มันช่อดอกมันไหม้หมดเลย อันนี้ช่วงนี้จะดีหน่อย สวยหน่อย เพราะว่าเป็นรุ่นที่เอามาปลูกช้ากว่ารุ่นข้างหน้าประมาณเดือนครึ่งนะคะ รุ่นที่ปลูกก่อนนะคะ ประมาณเดือนครึ่งตอนนี้สภาพ ล่อแร่มากเลยนะคะ แต่อันนี้เป็นรุ่นที่เอามาปลูกที่หลัง แต่ถามว่าช่อดอกก็ไม่ได้สมบูรณ์แล้วก็ไม่ได้ใหญ่เหมือนกันนะคะ จากเท่าที่ สังเกตอาการเขานะคะ ส่วนมะเขือเทศตัวที่เป็น Black Cherry นะคะ เดี๋ยวบีจะลองไล่ไปเรื่อยๆเพื่อนๆลองดูนะ Black Cherry เนี่ย ลูกเล็กลงนะคะ อาการคือลูกเล็กลงแต่ช่อก็ยังติด แต่ก็ไม่ได้ติดเยอะมากเพราะว่าความร้อนนะคะ ก็แต่ถามว่าปลูกได้ไหมตัวนี้ปลูกได้ เปลือกเขามีความหนาความทนระดับหนึ่งเขาจะแบบไม่ค่อยไม่ลวกนะคะอันนี้ก็จะมาอีกตัวหนึ่งตัวนี้ Red Diamond นะคะ เปลือกค่อนข้างหนานิดนึงเลยไม่ลวกนะคะ ตัวนี้ปีหน้าอาจจะได้ไปต่อนะคะ เพื่อนๆ Red Diamond อาจจะได้ไปต่อ แต่ว่าอันนี้มันเพิ่งจะเริ่มสุกเลยยังตอบไม่ได้ว่าถ้ามันออกมาเยอะๆแล้วผลผลิตมันจะเป็นยังไง ส่วนที่ตัวนี้ก็คือจะเป็นสวีทอุบล คิดว่าอันนี้ได้ไปต่อ 100% เลยค่ะ เพราะว่าอากาศมันเป็นพันธุ์ที่เราพัฒนาท่านอาจารย์บุญส่งเนี่ยพัฒนาสายพันธุ์จากอุบลเนาะอุบลร้อนมากร้อนแรงแล้วตอนนี้คือเขาค่อนข้างปลูกได้ทั้งปีนะ แต่ว่ารสชาติเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับอุณหภูมิด้วย อุณหภูมิสูงรสชาติมันก็จะไม่ได้อร่อยเหมือนกับช่วงที่เราปลูกอุณหภูมิเย็นนะคะ แต่ว่าถามว่าความดกของนางคือก็ยังเป็นแม่ลูกดกอยู่ดีนะคะ คือดกมากอาจจะไม่ค่อยเห็นเพราะว่ามันไม่ค่อยยังไม่แดงนะคะ ก็คือ ยังได้แล้วก็ดูว่าไม่มีลูกไหนลวกแดดเลยนะคะ ก็คือตอนเนี้ยน้องทนความร้อนได้ค่อนข้างดีนะคะแต่ว่าเดี๋ยวเราต้องดูอีกว่าถ้ามันร้อนเนี่ยอันเนี้ยสีนี้ได้เลยนี่ อันนี้กล้องมันไม่ชัดจริงๆอะค่ะ อันนี้มันจะส้มเจือจางมาแล้วก็มาแดงแป๊ดนะคะ ที่จริงอะความสุกมันต้องอย่างนี้นะคะ สุกจัดมาหาสุกน้อยนะคะ จนไม่สุกนะคะ แต่ตอนนี้ของโซลาริโน่บางทีสุกตรงนี้ ตรงนั้นไม่สุกกระโดดไปกระโดดมาแล้วจากสายพันธุ์แท้อะ ปลูกจน คือ F1 อ่ะมันลูกผลผลิตมันบางส่วนมันเหมือน F2 ไปเลยนะคะด้วยอากาศที่มันเหวี่ยงจัดไม่รู้ว่าทำไมต้นไม้มันงงอะไรขนาดนั้นนะคะ อันนี้สีดาโอเคไม่ลวกนะคะ ไม่ลวกตัวนี้เราก็ จะไว้ทำพันธุ์นะคะ ปลูกได้ทั้งปีทนโรคทนแมลงค่อนข้างมากเลยนะคะสำหรับ คนที่อยากจะปลูกนี่เห็นไหมตัวเนี้ยตอนเนี้ยสวีทอุบล ดีที่สุดนะคะ ที่เบียร์ดูดีกว่า Kingfisher ด้วย เพราะว่า เขาไม่มีอาการลวกแล้วผลก็ถามว่าเล็กลงกว่าปีก่อนๆไหมเล็กลงกว่าหน่อยนึง เล็กลงกว่าไม่เยอะ แต่ขนาดผลก็ยังมีขนาดใหญ่อยู่นะคะ ส่วนตัวนี้เจอร้อนกระทบ ฝน ลูกแตกหมดเลยจะอดน้ำก็ไม่ได้ เพราะว่าเวลาแดดออกตอนเที่ยงมันปี๊ดปี๊ดมากๆแล้วพอ เราอดน้ำเนี่ยตอนเที่ยงเขาจะเหี่ยวไปเลยนะคะ พอไม่อดน้ำเนี่ย มะเขือเทศแตกแตกแล้วมดวิ่งขึ้นมากินเยอะมากนะคะ Giant Yellow ของเราอะค่ะคือตอนนี้คือมดแทะกันสนุกเลยนะคะ เนื่องจากว่าลูกแตกแล้วไม่สามารถควบคุมปริมาณน้ำได้ เพราะว่าพอเราอดน้ำเนี่ยกลายเป็นว่า มันเหี่ยว มันเหี่ยวทั้งโรงเลย แต่ว่าพอ ฝนมันยังสลับตกอยู่นะคะ มันพูดยาก อันนี้ก็คอสโตลูโตนะคะ อันนี้ไม่แนะนำให้ปลูกนะคะ สายพันธุ์อิตาลี คือ มันแทบไม่ติดผลผลิตเลยหุ้ยสีเหลืองออกเยอะมากเลยตอนนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องเข้ามาเก็บแล้ว ไม่งั้นจะไม่ได้ทานเลยนะคะ อ๋อตัวนี้ก็คือแทบจะไม่ติดเลย แล้วลูกไม่สมบูรณ์แล้วด้วยนะคะ คือมันร้อนจนเนี่ยเวิ้งเนี่ยคอสโตลูโตทั้งหมดเนี่ยไม่ติดลูกเลยนะคะ จนมาถึง ตัวที่ว่าเราติดลูกดีๆนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเชอรากีนะคะ เบียร์จะเชียร์ตัวนี้มากเลยเพราะว่ามันอร่อย ก็ไม่ติด ถ้าไม่หนาวเนี่ยสองตัวเนี้ยรู้สึกว่า มันจะเกิดวิกฤตและเราจะไม่สามารถปลูกได้นะคะ ส่วนอลูลูนะคะอลูลูเหมือนกันค่ะ ตอนนี้คุมปริมาณน้ำไม่ได้ อดน้ำแล้วคือเหี่ยว ไม่อดน้ำก็คือแตก ตอนนี้ลูกอลูลูช่อนั้นนะคะแตกหมดเลย แต่ข้อดีของอารูลูตอนนี้คือน้องไม่สุกแดดอารูลูเนี่ยจะเป็นพันธุ์ที่มีเปลือกค่อนข้างหนาขึ้นมาอีกนิดนึง นะคะ แล้วแต่ว่าข้อเสียของเขาคือมันร้อนจัดแล้วดอกเนี่ยที่เห็นมันเป็นพวงพวงพวงช่อๆอย่างเงี้ยมันจะร่วงเยอะนะคะ อัตราการติดเลยน้อยยังไม่ค่อยเห็นสีแดงเลยเห็นไหมเพราะว่าชุดแรกที่มันออกมาเนี่ยมันเจอร้อนกระทบฝนร้อนกระทบฝนจนช่อดอกเขาร่วงหมดจนเบียร์ไม่ได้แต่งเลยนะคะ ตอนนี้เบียร์ปล่อยยาวเลยนะคะ ตอนนี้เบียร์จะพันอยู่2แบบก็คือปล่อยตรงนะคะ แบบเดิมนะคะ กับไอ้พวกนี้เราก็จะโน้มไปด้านข้างทั้งหมด ไม่งั้นตอนนี้คือมันจะสูงท่วมหัวไปแล้วนะคะ ไม่งั้นมะเขือเทศมันสูงท่วมหัว มันเจอความร้อนข้างบนหลังคาอีก มันจะยิ่งไม่ติดนะคะ ช่อมันจะไหม้แล้วดอกมันจะร่วงทั้งหมด ก็เลยแก้ปัญหาแบบนี้ ขนาดแก้ปัญหาแบบนี้โซลาริโนตอนนี้อะค่ะ ก็ขนาดว่าช่อดอกอะมันซ่อนอยู่ข้างในอะเพื่อนๆ มันยังมีร่มเงาของใบของตัวเองอะมันยังลวกอะ คือตอนนี้ก็ไม่รู้ยังไงแล้ว คือเบิดคำซิเว้าแล้วนะคะ <laughs> ส่วนตัวนี้ ช็อกโกแลตก็ยังคงปลูกได้อยู่นะคะ ตัวนี้ไม่กระทบกับอากาศเยอะนะคะ ตัวช็อกโกแลตนี่ก็เป็นพันธุ์ของมออุบลเหมือนกัน นี่มันจะเปรี้ยวนำนะคะ แล้วก็เนื้อเหมือนองุ่น ใช่ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น Selina Yellow นะคะ ตัวนี้ได้พันธุ์มาใหม่จากเชียงใหม่ ดูแล้วคือดี ไม่มีกลิ่นมะเขือเทศ แล้วก็ น้องไม่ลวก แต่ปัญหาคือพอเจออากาศร้อนมากๆ ดอกเขาจะไม่สมบูรณ์แล้วดอกเขาร่วงนะคะ สำหรับตัวนี้อาจจะปลูกได้ไม่ลวกแต่ผลผลิตอาจจะขึ้นอยู่กับสภาพอากาศเช่นเดียวกันนะคะ ส่วนตัวนี้ จะเป็น ฟลามิงโก้พิงค์นะคะ ถ้าเทียบกับเพื่อนๆที่มา4ตัวแล้วอ่ะ ตัวเนี้ยอร่อยสุด เนื้อแน่นสุดนะคะ เปลือกหนากลางๆ แล้วก็ไม่มีอาการลวกแดดเลยนะคะ นี่แล้วผลเขาก็ใหญ่ เบียงคิดว่าถ้าเกิด มันไม่อากาศร้อนนะผลเขาเราอาจจะปลูกได้ใหญ่กว่านี้ด้วยซ้ำนะคะ แล้วก็ เขาไม่มีกลิ่นของผลไม้แล้ว เดี๋ยวเราจะทำการเก็บพันธุ์ทั้งหมด ก็คือตัวนี้เราจะไม่จำหน่ายเลยนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวปีหน้าเนี่ยคิดว่าตัวเนี้ยจะได้ไปต่อ แล้วเดี๋ยวเราจะแต่งทรงให้เขาดีๆในปีหน้านะ ปีนี้คือเราแต่งไม่ได้แล้ว มันสูงขึ้นไปจนถึงอวนแล้วค่ะ เกือบ 3 เมตรแล้วเนาะ 2 เมตรกว่าแล้ว ซึ่งเราทำอะไรกับเขาไม่ได้แล้วนะคะ ก็อาจจะต้องปล่อยแล้ว เพราะว่าไม่อยากปีนกระได อากาศมันร้อนมากจริงๆค่ะเพื่อนๆ ระวังฮีทสโตรกกันมากๆเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็น Aurora Orange ตัวนี้ก็อีกตัวหนึ่งที่ไม่ลวกแดดแล้วก็อร่อย แต่ว่ามันล้มลงมาเบียร์จับผูกไว้อย่างนี้ แล้วดอกเขาก็เลยพานสเปะสปะไม่ติดไปเลยเนี่ย พวกเนี้ยเป็นเหมือนกันคืออากาศร้อนแล้วดอกไม่ค่อยติด ที่ได้มาอีกตัวนึงจะเป็น Red Scarlet ตัวนั้นยังไม่ติดผล เพราะว่ามันตายหมดเลยนะคะ ได้กิ่งชำมา มันเป็นไวรัสใบหยิก แต่ว่าก่อนที่มันจะเป็นไวรัสใบหยิกอะพอดีชำกิ่งมันมากิ่งนึง แล้วพอดีเอาไปปลูกแล้ว มันก็เลยแบบกำลังโตอยู่นะคะ ก็เลยแบบเดี๋ยวเราจะได้ชิมตัว Red Scarlet กันอีกทีหนึ่งว่ามันเป็นยังไง แต่ตอนนี้คือ ตัวเนี้ยดี perfect รสชาติดีงามมาก แต่ มันไม่ค่อยติด เนี่ย มันไม่ค่อยติด ส่วนตัว Sweet Boy นะคะ ก็ร่วงเยอะค่ะ แล้วก็ลูกก็ถามว่าใหญ่ไหมก็ใหญ่พอประมาณ แต่ไม่ได้ใหญ่เหมือนตอนที่เราปลูกปีก่อนๆนะคะ แล้วก็ไม่ได้ค่อยได้แต่งทรงเขาด้วย แล้วตัวนี้ก็เจอร้อนจน ดอกร่วงนะคะ ดอกร่วงแล้วก็ปัญหาอย่างคือเขาอาจจะแขนงเยอะ แล้วตอนนี้เพราะว่าเราไม่ได้แต่งแขนงเลย อันนี้คือความผิดพลาดของตัวเองนะคะ ที่ทำงานไม่ทันนะคะ มันก็เลยอาจจะไม่ค่อยรู้พฤติกรรมของเขาเท่าไหร่ แต่หลักๆ แล้วคือเขาเหมือนเดิมแหละ แต่ว่า ร้อนแล้วดอกร่วง แล้วก็พอสุกจัดๆเนี่ยขั้วพอร้อนจัดๆเนี่ย มันก็ขั้วมันเปราะ ตัวเนี้ยขั้วมันเปราะ เราต้องยอมรับว่าขั้วมันเปราะ แต่ถามว่ารสชาติดีไหม คือรสชาติเขาก็ยังดีเสมอต้นเสมอปลายนะคะ ตัวนี้รสชาติไม่ได้ผิดเพี้ยนเหมือนโซลาริโน่นะคะ ตัวนี้ก็คือหอม เหมือนผลไม้ละมุนละมุนนะคะ ตัวนี้คือก็ยังกรอบยังแน่นยังเด้งสู้ปากอยู่นะคะ แต่ว่า มาตอนนี้โซลาริโน่คือตัวที่แย่ที่สุดนะคะ ในบรรดา 20 สายพันธุ์ที่ปลูกนะคะ มันจะมีอีกแต่เราไม่ได้แนะนำพอดีเรายังไม่ค่อยได้ชิมรสชาติเขาแล้วยังไม่ค่อยเข้าปากก็เลยแบบยัง present ไม่ได้นะ แต่ตัวเนี้ยคือรสชาติเพี้ยนจากที่ปลูกโซลาริโน่แล้วไม่เคยมีรสเปรี้ยวแทรก แต่ตอนนี้โซลาริโน่เรามีรสเปรี้ยวแทรกนะคะ แล้วก็ มันลวกอะอย่างที่บอกเนี่ยขนาดช่อบนๆแล้วอะ มันก็ยังเป็นอย่างเงี้ยมันเล็กอะเนี่ย มัน ไม่ได้อะคือสีเนี่ยคือปกติสีประมาณเนี้ยเบียร์ไม่เก็บนะเนี่ยทำไมมันต้องเก็บทั้งช่อเลยอะไอ้พวกเนี้ยก็ต้องทิ้งหมดเลยคือ เอาไว้ไม่มีประโยชน์เลยนะคะ ก็ ใครที่ เป็น FC หรือกำลังจะปลูกหรือซื้อไปปลูกแล้วปีนี้ต้องทำใจนะคะ จากคลิปที่เคยสอนมาว่าให้ดูสีสุกจัดๆแล้วค่อยเก็บทานรับประทานหรืออะไรต่างๆ คือเราต้องล้มเลิกทฤษฎีนั้นไปก่อน เราต้องมาดู อุณหภูมิหน้างานนะคะ ว่าตอนนี้มันเหวี่ยงไปในระดับที่เราไม่สามารถจะเก็บทานในที่แบบมันจะอยู่ในโหมดของความอร่อยที่สุดได้อะมันก็ต้องเก็บอย่างเงี้ยโหมดกลางๆอะค่ะ เพราะว่าในที่ไปเก็บขายลูกค้าตอนเนี้ยก็จะได้โหมดนี้เหมือนกันคือ เริ่มสุกเกินส้มมานิดนึง ถ้าเราทิ้งไว้อีกสักวันสองวันคือลวกแดดหมดเลยนะคะ ก็ถ้าใครปลูกใต้ต้นไม้ใหญ่ หรือว่ามีร่มเงาให้เขาดีกว่านี้ไม่อบอ้าวเหมือนในโรงเรือนตอนนี้ก็อาจจะได้ หรืออาจจะอยู่ใกล้แม่น้ำความเย็นของแม่น้ำพัดผ่านอะไรเงี้ย อุณหภูมิมันก็อาจจะไม่เหวี่ยงจัดหรือรุนแรงขนาด ที่นี่ที่มันร้อนแล้วมันแห้งไปเนาะ แล้วก็เจอฝนเจอแดดปีเจอฝนเจอแดดปีสลับกันอยู่อย่างนี้จน จนเสียหายขนาดนี้นะคะก็มันพลาดตรงที่ว่าปีที่แล้วเนี่ย นะลูกกลายพันธุ์หมดเลย จาก F1 ลูกเหมือน F2 เนี่ยใครที่แบบว่า F2 ปลูกได้ไหมคะเนี่ยเก็บต่อก็คือเพื่อปลูกคุณจะได้ลูกพิกลพิการแบบนี้ค่ะเนี่ยแล้วเนี่ยมันเป็น F1 ที่เป็นเม็ดเคลือบออกมาจาก เนเธอร์แลนด์เลยอะแล้วมันยังได้อย่างเงี้ยกับสภาพอากาศอย่างเงี้ยคุณก็ต้องคิดดูว่า <laughs> มันคุ้มจะปลูกไหมนะคะหรือว่าจะไปซื้อราคาถูก ที่เขาขายกันแล้วเขาเก็บ F มา F อะไรก็ไม่รู้ให้คุณอย่างนั้นอ่ะมันคุ้มไหมกับการที่คุณจะปลูกขนาด F1 ของแท้มายังเป็นอย่างนี้เลย ไม่ต้องไปสืบ F อื่นๆเลยนะคะว่ามันจะเป็นยังไงเนี่ยดูสิเนี่ยนะ เนี่ยอันเนี้ยก็เพี้ยน เนี่ยมันจะมีลูกเพี้ยนทุกช่อเลยซึ่งมันไม่ควรจะเป็นอย่างนี้นะคะ สำหรับสายพันธุ์แท้เนี่ยอันนี้ก็เพี้ยนเนี่ยเพี้ยนเพี้ยนอีกนะคะเพี้ยนหมดเลยนะคะ ก็ จะปลูกปีหน้าเดี๋ยวเราจะ ลงคลิปใหม่ว่าเดี๋ยวเราจะ ขายสายพันธุ์ไหนบ้างให้กับเพื่อนๆได้แล้วสายพันธุ์ไหนควรจะปลูกหรือไม่ควรจะปลูกต่อนะคะเพราะว่าเมล็ดมะเขือเทศมีราคาแพงนะคะไม่ได้ถูกๆแล้วระหว่างขั้นตอนกระบวนการในการดูแลต่างๆเนี่ย มันเยอะแยะมากมายจนคนที่เอาไปปลูกเนี่ยคิดว่ามันง่ายแล้วก็บอกกลับมาว่า ซื้อกินง่ายกว่า ไม่คิดว่ามันจะยากขนาดนี้นะคะก็มันไม่ได้ทำง่ายค่ะไม่เคยบอกว่ามะเขือเทศทำง่ายเลยมันต้องดูดินฟ้าอากาศดูสายพันธุ์ดูอะไรหลายอย่างขนาดเบียร์ทำมา5ปีแล้วเบียร์คิดว่าเบียร์ก็มีประสบการณ์ระดับหนึ่งแล้วอ่ะ กลับกลายเป็นว่าเจอปีนี้เข้าไปคือเราเป็นเด็กอนุบาลเลยเพราะว่าเราพลาดตรงที่เมื่อตอนต้นปีที่เบียร์พูดค้างไว้คือลูกค้าเราอ่ะมันเยอะมากทั้งออนไลน์ทั้งออฟไลน์แล้วก็คนมาเดินเก็บส้มๆบางคนก็เก็บไม่เป็นเราก็จะบอกเขาก่อนว่าเก็บแบบไหนแบบไหนเธอถึงเวลาแล้วตาไม่ดีบ้างมือเด็ดบ้างบางทีก็เก็บไปคือมันทำให้เราอ่ะไม่เห็นของในโรงเรือนแล้วว่า เวลาที่มันสุกจัดอ่ะ มันจะเกิดความเสียหายไหมเรามาเจอความเสียหายประมาณปลายเดือนกุมภาขึ้น มีนาแล้วเพราะว่าช่วงนั้นอะ ประมาณมีนาใช่ประมาณมีนาแล้วเพราะว่าอากาศมันเริ่มร้อนลูกค้าเริ่มไม่เข้าพอลูกค้าเริ่มไม่เข้าเนี่ยเราก็จะเริ่มเห็นความเสียหายที่เกิดขึ้นคือเราเห็นลูกมันลวกเราก็เลยปลูกหนีเดือนนึกออกใช่ไหมคะเพื่อนๆเราปลูกหนีเดือนขึ้นมาเพื่อที่จะไม่ให้ลูกมันลวกในเดือนประมาณปลายกุมภาขึ้นมีนา แต่เราไม่รู้เลยว่าระหว่างนั้นน่ะที่เราขายดีมากแล้วคนเขามาเก็บกันแบบ โกลาหลนะคะมันเลยไม่รู้ว่ามันเกิด สิ่งเหล่านี้ขึ้นคือผลลวกแต่กับบางส่วนเนี่ยที่เขาลวกตั้งแต่ปีที่แล้วเขารู้แล้วเขาหนีทันเนี่ยเขาจะไม่ปลูกโซลาริโนแล้วเขาจะมาเล่นคิงฟิชเชอร์กับอุบลสวีทและเพราะเขารู้ว่าลูกมันลวก เพราะเขาก็บอกอยู่ว่ามันลวกเยอะแต่เราก็บอกว่าของเรามันไม่ลวก เนี่ยประเด็นคือความมั่นใจในตัวเองบางครั้งมากเกินไปแล้วไม่ได้ฟังส่วนอื่นนะคะที่เขา เขาไม่ได้เปิดสวนให้เก็บเหมือนของเราอะค่ะ เราต้องบอกว่าเราเปิดสวนให้เก็บแต่บางส่วนคือเขาจะไม่ให้เข้าไปเก็บนะคะก็คือเยี่ยมชมถ่ายรูปได้ปกติว่าเดินเก็บกันแบบรุบๆเลยอย่างนั้นนะคือไม่ได้เพราะว่ามันจะเกิดความเสียหายค่อนข้างเยอะลูกค้าเด็ดชิมกันอีกอะไรอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันหลายอย่างนะคะเขาก็จะเปิดเข้าชมเปิดถ่ายรูปแต่ว่าเดินเก็บขนาดนั้นอะบางที่ ก็ไม่ได้นะคะหรือว่าเขาก็ให้แหละแต่ว่า ด้วยลูกค้าที่เข้าไปอ่ะมันปริมาณต่างกันมากอะค่ะของเบียร์นี่คือแบบช่วงนั้นพอดีทำร้านใหม่ด้วยอะไรใหม่ด้วยก็โปรโมททางกลุ่มกินสบายใจช่วยโปรโมทมันก็เลยกลายเป็นว่าคนก็มารุมเอามะเขือเทศทางนี้กันเยอะนะคะ นั่นแหละก็เลยกลายเป็นว่าคนมาเดินเก็บกันแบบโอ้โห เต็มโรงเรือนเลยตอนนั้นมันก็เลยทำให้เราเนี่ยไม่รู้ปัญหานะคะแต่ตัวนี้เป็นตัวใหม่รสชาติยังไม่รู้เพราะว่าเราให้มันสุกจัดอยู่ เปลือกเขาหนานิดนึงเขาไม่ลวกนะคะตัว Red Cherry กับ Yellow Cherry เดี๋ยวเราค่อยมาชิมแล้วเดี๋ยวมาอัปเดตกันว่าไอ้สองตัวเนี้ยมันจะได้ไปต่อไหมนะคะก็ คลิปยาวนิดนึงแต่ว่าลองฟังดูค่ะมันเป็นสภาวะที่เกิดขึ้นณปัจจุบันนี้กับสภาพอากาศนี้เพราะฉะนั้นจะลงทุนจะปลูก คิดก่อน นะคะเพราะว่าการที่ปลูกมะเขือเทศ1โรงเรือนแบบนี้ใช้เงินทุนเยอะมากนะคะยังไม่คิดถึงตัวโรงเรือนไหนจะเชือกอีกนะคะไหนจะถุงนะคะดินปลูกอีกถ้าคุณไม่มีนะคะ ถ้าคุณไม่มีปุ๋ยหมักทำเองคุณก็ต้องซื้ออีก เท่าไหร่อันนี้ขนาดมีทุกอย่างแล้วซื้อถุงเพิ่มอีกนิดหน่อยซื้อเชือกเพิ่มอีกนิดหน่อยของปีนี้ ใช้ของเก่าด้วยก็ยังหมดไปหลายหมื่นบาทนะคะสำหรับต้นทุนนะคะแล้วก็ถ้ายังเป็นอย่างนี้อยู่อากาศไม่หนาวนี่มองเห็นถึงตัวเลขแดงติดลบจืดเลยนะคะตอนนี้คือเครียดมากนะคะไม่รู้จะทำ ยังไงแล้วนะคะก็ได้แต่ทำใจแล้วก็ ดูพฤติกรรมของเขาไปว่า จะเป็นยังไงเพื่อที่ปีหน้าเราจะได้ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงหรือเราจะต้อง ใช้วิธีการเลื้อยอย่างนี้เพื่อให้ลูกเขาบังแดดเหมือนเดิมหรือเราจะเปลี่ยนยกขึ้นหรืออะไรคือ ทุกอย่างมันต้องเก็บเป็นข้อมูลเก็บเป็นสถิติหมดเลยนะคะสำหรับมะเขือเทศ ก็ฝากเพื่อนๆเอาไว้ค่ะสำหรับใครที่คิดว่าจะลงทุนเยอะๆไปจ้างก็ทำนะคะบอกได้เลยว่าขนาดทำเองยังเจ๊งกระโบะนะคะแล้วจะไปจ้างเขาทำ ไม่ต้องคิดนะคะมันไม่ได้อะไรถึงจะเป็นโลละ300คุณก็ไม่ได้อะไรถ้าผลผลิตมันเป็นแบบนี้นะคะอันนี้ฝากไว้ให้คิดกันนะคะแต่ถ้าปลูกทานเล่นๆทานที่บ้านชิลๆอะไรอย่างเงี้ย ได้ ดีค่ะ เพราะว่ามันจะมีร่มไม้ของแต่ละบ้านอะไรเงี้ย ก็อาจจะปลูกในร่มไม้บ้างอะไรบ้าง คือให้มันมีตัวกรองแดดชั้นหนึ่งได้แดดเบาๆอะไรเงี้ย คิดว่าดีเลยนะคะ เพราะว่าต้นข้างนอกของเราที่มันเรายกออกไปบางส่วนที่ มันเป็นโรคเงี้ย แล้วก็เลี้ยงทิ้งไว้เงี้ย มันจะอยู่ใต้ร่มไม้ก็ไม่มีอาการลวกนะคะ ร่มเงาไม้ตอนนี้คิดว่าสำคัญ แต่ตอนนี้กำลังจะดูว่าอาจจะปรึกษาเพื่อนที่เขาแบบเป็นเกษตรกรหรือไม่ใช่เป็นเกษตรเป็นพวกอาจารย์นะคะ มหาวิทยาลัยก็อาจจะว่า ถ้าปีหน้าเนี่ยเราขึงสแลนเขียวนะคะ สัก 50% เนี่ยมันจะได้ไหม แสง UV บางตัวมันหายไป มันกรองแล้วผลผลิตมะเขือเทศมันจะเป็นยังไง หรือรสชาติจากการกรองแสงจากสแลนแล้วอะรสชาติมะเขือเทศจะเปลี่ยนไหม เพราะว่าจากปีนี้ที่แสงแดดโผล่ๆมันทำให้เรารู้ว่าแสงแดดมาไม่เต็ม แสงแดดที่เป็นแสงแดดของหน้าฝนนะคะ มันทำให้รสชาติของมะเขือเทศก็ผิดเพี้ยนเช่นเดียวกันนะคะ คือตอนนี้หลายปัจจัยมากที่มีผลต่อรสชาติของมะเขือเทศนะคะ ก็ต้องตื่นตัวกันนิดนึงนะคะ กับสภาวะแวดล้อมที่มันร้อนขึ้นแบบนี้ มันต้องรับมือกับอะไรหลายๆอย่างทั้งปีนี้แล้วก็ปีหน้าด้วยนะคะโรงแตงโมของเราเรายังไม่รู้เลยว่าปีนี้แตงโมเรา จะสุกเร็วกว่าปกติไหมนะคะ นี่ไม่ค่อยได้เข้าไปอัปเดตเลยเพราะว่าเพี้ยมันเริ่มลงแตงโมเพราะฉะนั้นถ้าเข้าโรงนั้นแล้วเราจะเข้าโรงนี้ไม่ได้นะคะเราจะมีเพี้ยมีแมลงอะไรที่มันติดตามตัวเราเข้ามานอกจากโรงนี้เสร็จเราถึงจะเข้าโรงนั้นแล้วก็กลับขึ้นบ้านได้ช่วงนี้เบียร์ก็เลยไม่ค่อยได้อัปเดตนะคะ ประมาณนั้นก็ประมาณนี้ค่ะพูดยาวมากเลยสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ